หลุดมันหลุด
ทันเดอร์แบท
อันนี้แบบ
โอ้คลิป
รถ รถมือถืออยู่ไหนรถมือถืออยู่ไหนมือถือ
ทำไมคลิปของหนูอ่ะที่ตัดไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
follow ไง
follow เอามา follow มา พี่โบ๊ทคลิปเยอะกว่าเขาเลย
เฮ้ยคลิปเยอะเหรอ
ฝากไว้
มีคลิปหนูเยอะเลยนะ
เราจะโอ้ยทำไมเอาไปกด report ดีกว่า
อะไรนะตัดต่อเรา
ใช่คนดูเยอะมากไม่ถึงหนึ่งวัน ปาไปเกือบเจ็ดร้อยครั้งแล้วอ่ะ
จริงเหรอ แล้วหรอแล้วแล้วคนกดขำกี่กี่กี่ร้อยคน
ไปลงลงไหนลงลงเฟซเหรอ
ช็อตอะช็อตหนูแล้วทำไมมันไม่ชัดเวลาหนูส่งให้มันชัดแต่ว่าพี่ทันไปลงไม่ชัด
อันไหนในเฟซบุ๊กเหรอพี่ดัน ยูทูบ
YouTube สิ
อ๋อ YouTube
ช่องเป็นช่องเป็นช่องช่องยู ทูบ
T U N แล้วก็เดอร์ไทย
เดินไป
แล้วก็แบต ทันเดอร์แบต
แล้วก็ทันเดอร์กับกับ กับโยโย่ก็มาเช้านะ
ไม่ใช่เขาเรียกทันโจกับโยมิโกะค่ะ
ทันดกทันดก
นักนักแอลแบกญี่ปุ่น
ได้
ไปฟ้องแล้วนะญี่ปุ่น
ไม่ไม่แล้วปีหน้าจะปล่อยให้เติบโตเหมือนพี่ตุ้มไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ปล่อย
ตราบใดถ้าหนูยังไม่ได้คว้าเหรียญคว้าแชมป์มา
น่าสงสารนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาเคยได้แล้ว
แล้วหนูหนูยังไม่เคยได้
เขาเคยได้แล้ว ได้ได้
มันท้าทายหนูดี
เอาให้ได้ใช่ไหมเอาให้ได้
เพราะว่า ใช่
รอรอรอพี่รอรอถึงเกษียณพอผมว่า
โอ้ยไม่แล้ว
พอเกษียณเราไปขี่รถรับส่งลูกเรียนดีกว่านะ
ไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวเอาใหม่ให้พี่โบไปจับใหม่ดีๆบอกครั้งนี้หนูขอแก้ตัว
อะไรนะ พอโบจับเจอผู้ชายคู่โบจับ
พี่โบอ่ะเขาให้กำลังใจหนูมา
ไม่เป็นกำลังใจเป็นเป็นเราไปล็อกกี้ยูโดดีกว่า
เอาวันนี้เขาไปพัทยาเขาตีได้เหรอหรือไปช่วยเชียร์
ใช่ น่าจะไปแจมอ่ะแต่ไม่ได้ตีเพราะว่าพี่โบขับรถไปตอนกลางคืนแล้วนะถึงสองทุ่มน่ะ ถามเหมือนพี่ตุ้มเลยไปกับใครหนูไปกับใครแล้วพี่จะถามทำไมว่าเขาไปกับใคืร
ตก อ มไปกับใคร บอกมา
หนูไม่ได้เห็นเห็นขับ
นี่
ทำไม
รถ
ขนาด
เสื้อเปียกกันหมดเลย
ไม่ขนาดบอกไม่ไม่กล้า
ขับไหวได้ไงโบขับไหวได้ไง
ขนาดบอกไม่กล้าตกนะ
ต้องมีคนขับรถให้
ซัดพี่ปัญญาไปตั้งหลายลูกบอกไม่กล้าตก ไม่กล้าตก
ไป
กี้ทำไมพูดแต่ตะเกียบังกล้องครับพี่น้อย
โอ้พี่น้อย
บางกล้องเอ
พี่น้อยเต็มจอ
อตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
คนกด report เลยเนี่ย
ตีไหมจะถ่ายให้พี่จะตีนะ
ไม่ถ่าย ห้องน้ำมี
เอาไปติดตามผมด้วยแล้วผมส่งให้ดู
อันนี้ลงอีกปะเนี่ย
ลง
เห็นเห็นปุ๊บพี่ลบทิ้งเลย
หนูยังไม่เหนื่อยเลยหนูยังไม่รู้สึกอะไรเลยวันนี้หนู
คลิปตัวเองเหรอ
เออ
ยังไม่ได้เล่นเลย
กลมาแล้ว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 
พี่ตะโกนหนูยังไม่ได้คุยสักคำเลย
พี่ตะโกนเมื่อกี้พอบอกว่าผู้ท้ายบอกคุณโยหยิบโทรศัพท์หาลูกเลยบอกลูกกลับยังลูกบอกไม่กลับกลับกลับ
ไปเลยอ่ะ
กลับเถอะ
เถอะเดี๋ยวพ่อเดินไปเลยบอกลูกพ่อเดินไปแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงนี่ถามพี่ตะโกนดิ
คนถึงยังคน
จริง
ยังเลยปล่อยปล่อยปล่อย
นะ คนพลอยเหรอ
ปล่อยปล่อย
มีน้ำกินไหมอ่ะ
ใช่ไหมแม่
ดีมากก็ต้องก็ตอนแรกก็นั่งเฉยๆไงเดี๋ยวคุณโยพี่
ไม่ได้ยินหนูเลยหูดับไปเลยอ่ะ
น้องบี น้องบีกลับกลับบ้านลูกกลับบ้านไม่กลับพ่อกลับมาก่อนตอนนี้พ่อจะได้ออกไป
เรานี่ก็ฝันเก่งนะ
อะไรกินกล้วยบ้างอะไร สองลูก
ฟันเก่ง
เมื่อกี้หมดแรง
ที่เซเว่น
ซูเปอร์เซเว่น
ไม่ไม่ใช่
พี่ทันน่าจะ มีพี่พี่ทันน่าจะเห็นด้วย
ไม่ใช่ มาอะไร
ซื้อซื้อมาเป็น
ตัวเองนะว่าอยู่ไม่
ไม่ใช่
หวีซื้อมาเป็นหวีมาอะไร
ต้องไปห่วงหรอก
ถ่ายทอดช่องไหนครับเนี่ย
ซื้อมาเป็นหวี
Thunderbad ค่ะ
ทันเดอร์นะทันเดอร์
โอ้
ช่วยช่วยช่วยเข้าไปกด report หน่อยพี่
พี่สกล หนูบอกว่าหนูหนูจะเล่นกับพี่สกลพี่สกลหูดับไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่ลองหยิบโทรศัพท์โทรหาลูกบอกลูกกลับเลยพ่อเนี่ยไปพ่อจะได้ออกไปรับ
ลบคลิปที่ออกไปด้วยนะเมื่อ
ใช่
พ่อพ่อยังไม่อยากตายพ่อ
กี้น่ะ รู้เปล่า
พ่อเจ็บขา
ไปเลยอ่ะหูดับไปเลยไม่ได้ยินหนูเลยอ่ะ
ไม่ได้ ลงไปแล้วลงไม่ได้
ไม่ได้ยินหนูเลย
อ๋อ
พี่น้องเอามือถือมาพี่น้อยมือถือมาผมกดให้แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม เหมือนเลยเหมือนเลยนะ
เดี๋ยวเจอไหมเดี๋ยวเจอ
พี่น้อยมือถือมาผมกดให้
เออ เอาอีกแล้ว
เจอ
นี่ไงเจอคู่มิกมาคู่นี้ไป
จะตีอยู่เมื่อกี้ดูเลยบอกโบ๊ทลูกโทรมาพอดีแล้วก็ไปรับ
ไม่ไม่อยากมีคนกดไลค์
บังเอิญเนาะ
อ่ะ
ไม่ชอบคนกดไลค์
ไม่แต่ไม่ ไม่บังเอิญที่ไหนแล้วแกหยิบโทรศัพท์มาแล้วกดหาลูกเลย
ไม่ใช่มันเป็นในช่องผม เขากดให้ผมไม่กดให้พี่
เขาบอกว่าอุ้ยน้องบีไม่งั้นไม่งั้นพ่อตายพ่อเจ็บขาเนี่ย
ไปไปหาแบมบูนะไป
เอาอีกแล้วเหรออย่าพูดสิ
โทรตามรีบมาออกมาตามที่สนามเลยเดี๋ยว
ร่วงร่วงร่วง
ไปเดี๋ยวนี้รักพ่อพ่อพ่อตอนตอนเย็นแกล้งแบบโอ้โห
โอ้ย รั่วเลย
เฮ้ย
สุดยอดเลย
ภาพนี้เราจับไว้แล้ว
สุดยอดเลยพ่อพ่อหนุ่มหัวใจสิง
ภาพนี้เราจับไว้ให้แล้ว
เอาพลังช้างเอาเดี๋ยวนี้เป็นพลังช้างแล้วเหรอ เอาตามพี่โอ๊คไปเลยพลังช้างอ่ะ
เออพี่โอ๊คกินช้าง
เนี่ยจำได้อีกพี่ตุ้มกินอะไรพี่ตุ้มพี่ตุ้มกินอะไร
ไม่กินหนูนี่แหละ
ว้า
แหมกินอะไรเหรอถามได้ไม่ให้กินแล้วค่ะแอลกอฮอล์
จริงเหรอ
ใช่เขาแพ้
แพ้ตรงไหนล่ะไม่เห็นแพ้เลย
แพ้ตรงผื่นขึ้นตัวแดงตัวร้อนวูบวาบแล้วก็ออซอเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาเลยเฮ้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 ยแพ้
ระบายระบาย
เหนื่อย
ถึงว่าแล้วโยจับกรอกทุกวันเลยเนี่ยจับกรอกไหมมีแบบ
ระบาย
หนูหนูต้องให้อาบน้ำแล้วก็กล่อมนอนลูบหัวสองทีหลับเลย
ขวดเลย ตบตูดเปล่าตบตูดไหม
ตบตูด
ลูบหัวสองทีหลับ ว่านอนสอนง่าย
โอ้โห เฮ้ยเบิร์ดมันตีโหดจังวะเนี่ย
โดเรมอนน้อยทำไมตีเก่งจังเลยอ่ะ
ใครอ่ะพี่เบิร์ดเหรอโดเรมอนอ่ะ
ใช่โดเรมอนน้อยดูเขาตีแบต
ดีอะ
น่าเอ็นดูมากเลยอะ
พอตอนแข่งเจ็บ
เนี่ย
ตอนซ้อมนี่ดุดันเหลือเกิ่น
นี
ตอนแข่งเจ็บ
เอาเอาพลังมาปล่อยช่วงซ้อมหมดแล้วอ่ะเจ็บเลย
นี่
โอ้โห
ฮะ หลังไหนคุณชายเขาคือ รอสามรอตอน รอข้างล่างใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เมื่อกี้หนูกล้วยอันนึงอะมันเสียหนูหักทิ้งเลยอ่ะ
มันช้ำ
ไม่ใช่มันช้ำมันเสียแบบ มันด้านอ่ะ
ได้
ใช่
เนี่ยพี่ตะโกนเนี่ย
มันขายอยู่ตรงตลาด
เออ
ขายเป็นหวี
ตีข้างนอกดีกว่าไม่ได้
อ่ะแต่
ไม่ได้มันไม่แฟดร้อยอะไรนะต้องแฟด
อ๋อ
ขายเป็นหวี
พรุ่งนี้หนูไปสภาอีกแล้วพรุ่งนี้ดูสิคนอื่นบอกมีงานมีงานหนูก็มีแล้วงานหนูก็ด่วนแต่หนูอะต้องไปอ่ะ
อ่า
แล้วหนูไปคนเดียวรอบนี้คือดูพรุ่งนี้วันนี้หนูก็เพิ่งไป
เนาะ เอาตลอไม่ไปอ่ะ
ไป พรุ่งนี้หนูก็ไปอีก
รอตลอ
ไปอีกแล้ว
อืมไปนั่งเฝ้า
รอจะเหงาเดี๋ยวเราไม่ไปเอารอเหงา ยูจะไปไหนนะอตลอพี่
คุยเป็นเหมือนเพื่อนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็อยู่ต่ออีกคืออะไรสี่ปี
เขาไม่อยู่แล้ว
รู้ได้ไงเนาะ
โอ้ยเชื่อหนูเขาเป็นคนตอบหนูเองหนูเป็นคนถามเองแหละ
จริงเหรอ
ครับ
จริง
แล้วแล้วถ้าเกิดเขาอยู่ต่อแล้วแล้วก็อยู่ต่อทำไง
เขาบอกว่าผมบอกว่าพี่ก็อยากไปเติบโตที่อื่นบ้าง
กลับมาทำไง ไม่ได้สิมันต้องสองปีสองพักผมไม่พ้นตรงไหน
เหรอ แล้วท่านคุณดอนจากเป็นประธานอนุกฎหมายขึ้นเป็นประธานคณะบอร์ดใหญ่ไปแล้ว
ไม่เป็นไรนี่
เอาถือสองอัน
โย โย ถ้าจบแล้ว
ปิดให้ด้วยนะ
อันนี้เล่นก่อน
เรา stop ให้
ไม่ได้เป็นบอร์ดอยู่แล้วเหรอ
เขาเป็นบอร์ดอยู่แล้วเป็นกรรมการแล้วก็มาเป็นประธานอนุกฎหมาย
แล้ว
ประธานอนุ
บอกอ่าเข้าใจ
กฎหมายแล้วตอนนี้ขึ้นเป็นประธานใหญ่แล้วแล้วได้เหรอ
ไม่เป็นไร ได้
คนเป็นประธานใหญ่อะจะมาเป็นประธานอนุได้ไม่ได้นะโดยหลักแล้วอะ
มันมันต้องสละชุดเล็กสิขึ้นเป็นประธานบอร์ด
ใช่บอกแล้วมันควบมันคู่กันไม่ได้เพราะในรัฐสภาก็จะไม่ทำ
ใช่มันต้องสละชุดเล็กขึ้นเป็น
หนูเห็นชื่อเราโว้าว
อะไรนะ
ว้าวเลยไปบ้านหลายรอบ
ว้าว
แล้วพี่ตุ้มแบบไม่พอใจทำไมหนูต้องไปอ่ะคนอื่นไม่ไปหรอ แล้วทำไมต้องไปถึงที่บ้านบอกพี่ไปถึงบ้านแต่เขาไม่ได้เข้าไปตัวบ้านคือในบ้านเขาก็มีโต๊ะไม้หินอ่อนมีศาลาอยู่กลางแจ้งไม่มีปิดมิดชิดคุยเรื่องงานอย่างเดียวขอ
ไม่ไปคุยงานตรงนั้น
add ไลน์ก็นี่ไงคุยแต่เรื่องงาน
ที่บอกจริง
ใช่เขาถามทำไมหนูต้องไปมันจะดีหรอแบบแสดงอาการอะไรอย่างเงี้ย
ตี ตี ตี
เขาบอกไม่มีอะไรบางทีก็ไปสำนักงานบางทีก็ไปบ้าน บางทีก็ไปคนเดียวบางทีก็ไป
ไม่ ไม่แล้วเดี๋ยวสมมติตั้งชุดนี้ปุ๊บแล้วเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่เขาตั้งใหม่ทำไงก็จบ
จบ
จบนี่ว่าตั้งใหม่
ใช่
ตั้งใหม่อยู่แล้วเพราะคนละคนละ
ก็ตอนนี้รอเขาเซ็นหนังสือมอบอำนาจ
เออก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานหรอกชุดเนี้ยมันจะพ้นแล้วเพราะชุดนี้ก็ไปอยู่ไม่เขาคนละพวกกันอยู่เขาไม่เอาไว้หรอกพี่ล้างอยู่แล้ว
น
พี่ว่ากรรม
ี่สายการเมืองการเมืองไปไปแต่หนูพาไปอยู่การเมืองกับหนู
ไม่เอา
วันนี้ไปเดินฝั่งวุฒิสภาเหมือนเดินบ้านตัวเองเลยอ่ะอทรบอกว่าจะให้แก้เอกสารทำอะไรจะบอก
ไม่ก็ ไม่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 ก็ไม่ก็ที่พี่ตุ้มเขาไปลงพื้นที่อะไรเงี้ยตุ้มระวังอย่าไปบอกเขาลูกใคร
ใช่
เราเราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอะ
เขาเพิ่งมาเล่าให้หนูฟัง
เราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วคนตายไปไง
หนูยังไม่ทำอย่างนี้เลยหนูอยู่มาสิบปีหนูไม่ทำ ไปหาตรงหาเสียงไม่เอา หนูต้องเป็นเหนือ
ไม่แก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 แกไปมาแล้วแล้วก็เราแล้วพอมาให้พี่ดูพี่บอกพี่ตุ้มมันไม่ได้เราไปใส่เสื้อพรรคการเมืองไม่ได้แล้วคือเราพี่ของรัฐเราต้องต้องต้องเป็นกลางทางการเมือง
ใช่ มันเหมือนเอาเอาหนูว่านะคือมันไม่มีเกียรติ
มัน
มันไม่มีเกียรติ
เรื่องพี่โยคือไปแกไปแล้วก็เป็น
ถ้ารู้จักหนูหนูไม่ให้ไป
อืมก็แกก็มาบอกพี่ก็ถึงบอกว่า
ใช่หนูมารู้ตอนคบกันแล้วว่าเมื่อก่อนเขาไปทำอะไร
โอ้
โอ๊ย
ฟัง เออ
อ้าวพี่ทานไปลงซะแล้ว เอา
เดี๋ยวพี่พี่ตะโกนพี่ตะโกนเล่นนี่ไป
พี่ตะโกน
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 พี่ตะโกนไม่มีใครแล้วพี่
หูดับอีกแล้วพี่ตะโกน
หูดับอีกแล้ว
นี่ตั้งใจไหมเนี่ย
ตั้งใจอยู่ที่ก่อนตั้งใจ
พี่เบนซ์ลองเรียกพี่ตะโกนดูสิ
เสียงน้องโยไม่ได้ยินเลย นี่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  ตัวเขาถึง
วาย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 ตาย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกให้
ทัวร์หันมาดิอาจารย์เขายกอะไรให้เนี่ย
เบรกให้เบรกให้ กิ้งมาทับกูนะ ไหนไม่ได้เล่นพี่ทันนี่ไงพี่ตะโกนพี่ตะโกนดูได้ เนี่ยเบนซ์คนนึงเนี่ย
เราก็ไม่ได้ยินได้ยินไหมน่ะ
อะไรนะ
พี่สกลอ่ะหูดับไปแล้ว
ก็ก็ถ้าคู่หนูก็ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม เออแล้วก็ดูเนี่ย ก็ก็เดี๋ยวพี่ทันช่วยไม่ได้ไง
โอ้ย
เออ
โดเรมอนน้อย
โดเรมอนน้อยอ่ะร้ายร้ายชักของกระเป๋าพิเศษแล้ว
พี่เบิร์ดอะสิบสองรอบของหนูนะ
ฮะ
ลิงลิงลิง
ลิงอะไรนะ
เอาก็มีลิงไง สิบสองรอบของหนูนะ
อ๋อ สองรอบอ๋อหนูไปกับกับอะไรเหรอ
ใช่ หนูเป็นลิง
โอ้ปีนี้มีแต่คนสวยเนี่ย
จะได้เป็นลิงหน่อย
ลิงจักจักเนี่ยไอ้ตุ้มลิงลิงจักจัก ไหนอาจารย์สอนให้ยังนะเนี่ยอาจารย์สอนให้ตลอดแล้วก็ไม่ทอดทิ้งอาจารย์ไม่ได้นะ
จ้ะ ถึงอาจารย์ไม่สอนทุกวันนี้หนูก็จีบไม่สอนหมดแล้วเนี่ย
แบกจีบสอนเออ ไม่ชอบสอนแบบชอบชอบสอนอย่างเงี้ยลิงจักจัก
ฮะ
ต้องเล่นจะจะอีกที
เมื่อกี้ก่อนออกมาคนอะไรน่ารักจังรักได้ไหมเนี่ย
นี่ใครไปตุ้มหมอโดนยอดเขา
หนูหยอดเขาสิหยอดทุกวัน
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะเสียเสียเสียชื่ออาจารย์หมดเลยไม่หยอดอย่างเงี้ยมุกมันต้องมี
พี่น่าจะรู้จักเพื่อนพี่เนาะ มุก มุกแบบมุกแบบนี้
ต้องมีอะไรมากกว่านี้ยังนึกไม่มีมิติเลยอ่ะ
มี เคยเอ้ามันก็ต้องเป็นไปตาม
อาจารย์นี้อาจารย์เนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ธงชัยเนี่ยไปใช้ยัง
ใช้ขัดกันใช้อีกแล้ว
เออ นั่นเห็นไหมยิ้มใหญ่เลยโบเห็นไหมเออยิ้มใจใจ
แต่เขาก็บอกว่ารำคาญ
ไม่พี่ถามเขาลำคาญ ไม่เป็นไร
เราก็ต้องทำใจบ้างเราเขารำคาญอ่ะ
ไม่หรอกพี่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ท้อก็รำคาญมาสิบปีแต่ก็ยิ้มตลอด
เขาสู้เนาะ สู้เนาะ
ใช้คำว่าเราได้
โอ้ย
ไม่ท้อ
นี่ถ้าถ้าเจอก่อนพี่จอยนะป่านนี้สิบไปแล้ว
เสร็จพี่พี่ตุยท้องไปแล้ว
เอ้า
จอยพี่ก็ตุยท้องตัวพี่ก็ถุงคุมตัวมันเล็กไง
อะไร
ถุงคุมแล้วก็หมุนหมุนนะเหมือนแมวอ่ะ
แล้วก็ปิดหน้าเอาไว้ไม่ให้เห็นว่าใคร
พี่ใส่หน้ากากชินจัง ใส่หน้ากากกระดาษนะ ใส่หน้ากากณเดชน์ไป
นึกภาพไม่ออกเลยนึกภาพ
โอ้ย
อุ้ย
ตบแรงเว้ย
ดูดิพี่เบิร์ดดูอยู่ดิ เหมือนโดเรมอน
อะไรนะ
เหมือนโดเรมอนน้อยเลยพี่เบิร์ดอ่ะ
เฮ้ยเรือหมูผอมลงเยอะใช่ไหม
ตรงไหนแค่ใส่เสื้อตัวใหญ่
จบเลย รู้จักทำมาให้เอาหน่อยเลย
นี่
เอากลางเลยไม้หักแล้วไม้หักแล้ว
ไม้หักหรือยังน้องทัวร์
พูดเดี๋ยวมึงไปซื้อใหม่ ซื้อใหม่ไป
เอ้า โอ
โอ้
ย
เออตัวคุมหน่อยคุมหน่อยอย่างนี้เร็วๆเดี๋ยวคู่เอกคู่นี้คู่เอกจะลงแล้ว
ใช่ผู้เอกเช้า
พี่สกล เรียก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 พี่สกลเรียกพี่สกล
พี่สกล
ไม่ได้ยินเห็นไหมไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินเดินเดินไปสะกิดไป
พี่สกล พี่สกล
เดินไปสะกิดไป เนี่ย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 โยโยเนี่ยเนี่ยลื่นเลื่อนเลื่อนเลื่อนบทบอกลูกนะ ดีไม่ได้ยินเลยนะลูกเดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบไปอีกอะ
พี่ พี่เรียกสามทีแล้วนะ
เดี๋ยวรีบไปอีกอะ นะ
พี่โบทพี่สกลไปหาหูใหม่พี่สกลเถอะ
อะไรนะ
หูดับไปแล้ว
ไปจะหาผมไปหาคู่ดีกว่าไปหาคู่เขาก็ลงนะ
เขาไม่ได้ยินเลยหนูเรียกหลายทีแล้วนะ
เออ ไม่ธรรมดาแหละลูกยังเล็กไงใครจะเอาชีวิตไปเสี่ยงอ่ะพี่ก็ไม่เอาคน
ว้าย
เออลูกยังเล็กเป็น
ไม่เขาทำเขาทำประกันชีวิตเอาไว้
เมียก็ยังเด็ก อะไรนะ
ทำประกันชีวิต
อ่ะมันก็ได้เคลมเลย
ไม่
ไปแต่งหน้าก่อนเลยสวยๆเลย จะคู่ใครอ่ะพี่คู่พี่ตะกอนหรือคู่เบสคู่พี่ตะกอนนี่
คู่พี่แหละพี่โบ๊ท
ฮะ
คู่พี่โบ๊ท
ก็บอกอยู่ว่าลูกยังเล็กเคยว่าดูดิไม่ฟังที่พี่พูดเลยน้องมาดูดิ
แบมบูจำความได้แล้วเขาพร้อมที่จะ
ก็พี่บอกว่าลูกยังเล็ก
ไม่แบมบูพร้อมหาพ่อใหม่แล้วจริงเขาจำได้แล้ว
ไม่เอา พี่เนี่ยเป็นเหมือนโต้งอ่ะ
อะไรล่ะ
โต้งอะโต้งแขวนแร็กเก็ตเลยอ่ะ
ต้องมันไม่เล่นอีกต่อไปแล้วต่อไปนี้อ่ะ
เป็นพี่ใครมาก็ตีหัวพี่พี่ก็ไม่เล่น กลับไปพ่อแม่เขาไม่ถามลูกไปตีแบดไปต่อยมวยวะ แอนตาซินแตกวะ
เดินชนประตูมันบอก
รอ
ใช่
โอ้เข้าเหลี่ยมเลย
อุ้ยยอดอุ้ยยอดอุ้ยยอดยอด
ไม่แต่จริงๆอ่ะแต่จริงวันนั้นอ่ะ มันออกคนละครึ่งคืออย่างนี้โยโต้งก็อยู่หน้าเขาถอยมาเราเป็นคนหลังเราเห็นที่อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่คนหน้าหยุดนะ
แต่หนูบอกว่าไป
ก็จังหวะมันคือจังหวะมันพอดีกัน
แต่มันหายมาแล้ว
เออไม่เป็นไร
ก็ถ้าพี่โบ๊ทไม่ได้เป็นกรรมการมันก็คงไม่เกิดขึ้น
ก็ ก็กรรมการถึงแจกห้าพัน แอนตาซินถึงแจกเลย แล้วพี่ก็โอเคโต้โต้โอเคนะเหมือนแบบเหมือนมวยอ่ะ
ฮะ ไม่โอเคอะดิแผลเป็นตาตึงแล้วมัน
น้ำลายมีแบบ อัดยัดยัด ยัดซิลิโคนเสร็จแล้วก็ลงไปต่อยต่อด้วย
แล้วมันก็ไว้หน้ามาเพื่อปิดตลอดเลยนะเพราะมัน
ฮะ เออกลายเป็นเสียความมั่นใจเลยเนาะ
แล้วทุกวันเนี้ย ไอโอมลูกโอมอ่ะก็เลยแซวเดี๋ยวโยโยรู้ป่ะแผลในวันนั้นมันคงตาตึงอยู่ในวันนี้ต้องเปิดหน้าผากให้โยดิก็เลยเปิดดูมันอยู่เป็นกลางหน้าผากเลย
ใช่เป็นเปาบุญจิ้นไปเลยอ่ะ
ใช่
กลายเป็นแบบเสียโฉมไปเลยเนาะ
จะเป็นตลอดไปมันจะจำหนูไว้ตลอดไป
อันนี้ดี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 นะเขามีแฟนแล้วอ่ะ
มีเมียละ
เออเห็นไหมถ้าไม่มีเมียนี่เครียดเลยนะ
เมียเป็นเจ้าของตลาด
อุ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวนนทบุรี
ตายแล้วพี่อยากทำงานเป็นเมียพี่พี่ลาออกแล้วเมียพี่เป็นของตลาดแล้ว
ตลาดใหญ่นะทำเป็นเล่นไป
พี่ไปเก็บค่าพี่ไปเก็บค่าแผงแล้วเนี่ยพี่ไม่ทำงานพี่เครียด โดน
เอ้ย
ตบแรงมากเลยเอาแล้วโดนเขาสั่งแล้วเอาแล้ว
แหลก
อุ้ยพี่คนอยู่ก่อนเรื่องตาผมแล้วสิพี่คนเหลือสุดท้ายแล้วเนี่ย พี่ทันรีบไปทางนู้นเลยอ่ะ นี่โยนนะ ชอบตีคุก
ไม่เอาไอ้น้องมันพัก
หรอ
ใช่หนูจะเล่นกับอาจารย์
บอกอาจารย์สอนสนุกอย่างเดียว
ใช่อะไรสอนอะไรนะ
สอนสนุกอย่างเดียว
สอนอะไรนะ
สอนสนุกอย่างเดียว เดียวโอ้โห โอ้โห
เขาเพื่อนพี่เพื่อนพี่ถามหนูว่าหนูพี่จะกินอะไรให้มันฉลาดดีอ่ะพี่กินหมูสิ
อืม
กินอะไรไม่เท่ากินหมูละค่ะพี่กิน
เอออันนี้อ่ะพอดีเลย
อะไรอีก
เดี๋ยวกลับไปใช่ไหมแล้วก็แบบเวลาเราแกล้งแบบแกล้งหาของ หาหาอะไรอ่ะหาเจอยัง
เขาไม่เคยถามมาสิ พี่คิดว่าคนอย่างเพื่อนพี่ ดีแล้ว พี่เบิร์ดเท่าไหร่บอก
มา